จุงกะจาแม่เอาบางประโอนนะคะ วันนี้นะคะ ได้ผักมา ผักนี่ค่ะเลยผักแว่น จวลพนมจวลพนมเนาะ จวลพนมนะคะ แล้วก็น้ำพริกพริกปลาทู เผ็ดๆนิดหนึ่งนะ ปกติไม่ต้องจรวโดงค่ะแล้วจรวโดงเหมือนเมียนมันเธอกันเองเจ๊จ้ะอันนี้ติงกี่โมจรวโดงนะคะ จิ้มน้ำพริก น้ำพริกปลาทูนะคะ เผ็ดๆ กินงั้นเนาะ อยู่ๆผมน้องจะงั้นอย่างนั้นเนาะใครไม่เคยกินนะผักนี้ มันจะเหนียวๆนิดนึงนะมันอร่อย มันรสจืดมันไม่มีมันมีรสชาติจะได้ อร่อยมาก บานเจาะโรมหางจะน้ำ กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยมากทุกคน มาเลยหบบายจุงเฮียเลยจ้ะ